สวัสดีครับมื้อนี้ติ๊กได้จ่า พามาเก็บเมล็ดคะน้าทะเลครับ ผักคะน้าทะเลนะครับ เป็นผักที่ เป็นพืชผักยืนต้นอายุหลายปีครับ เบิ่งเมล็ดของเขาเต็มต้นเลยครับพี่น้องครับ กำลังแก่จัดครับ มื้อนี้ติ๊กได้จ่ามาเก็บเมล็ดของเขาครับ เก็บใส่หาดเลยนะครับ คะน้าทะเลเป็นผักที่ให้สารไอโอดีนสูงนะครับ แคลเซียมด้วยครับ วิตามิน ซี วิตามิน บี เก้านะครับ ผลของเขากำลังแก่จัดเลยครับพี่น้องครับ ภายในผลหนึ่งจะมีเมล็ดเดี่ยวนะครับ เป็นเมล็ดที่แข็งมากๆนะครับ คะน้าทะเลเป็น พืชยืนต้นนะครับ อายุหลายปีครับ เหมาะสำหรับดินเค็มดินด่างนะครับ ปลูก เป็นพืชทนแล้งนะครับ ลักษณะต้นของเขาครับ เราจะเก็บยอดอ่อนของเขาไปกินนะครับ มีรสชาติอร่อยนะครับพี่น้องครับ ยอดอ่อนของเขาจะอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับ จะกินยอดอ่อนของเขานะครับ สำหรับผัดผัก นะครับ แซ่บครับ ให้สารไอโอดีนสูงครับ อยู่ตามป่าสิมีเบิดนะครับ ครับตามป่านี่ครับ แม่นเบิดครับเมล็ดของเขาครับ เต็มต้นเลยครับนี่ครับ ต้นนี้เมล็ดเต็มต้นเลยครับ เก็บเมล็ดของเขาไปขยายพันธุ์ครับ เป็นผักที่ทนแรงได้ดีนะครับ ชอบดินเค็มดินด่างครับ เมล็ดดกขนาดครับพี่น้องครับ ตัวนี้เมล็ดใหญ่ดีครับ เขาจะชอบเกิดตามชายหาดที่น้ำทะเลท่วมบ่ถึงนะครับคะน้าทะเลครับ ลักษณะใบแก่ของเขานะครับ สีเขียวเงิน อวบน้ำครับ การกินก็ใช้ยอดอ่อนของเขานะครับ นี่ยอดอ่อนของเขาครับ มีรสชาติอร่อยนะครับ ครับมื้อนี้ Esan Madame Tik ติ๊กได้จ้าพามาเก็บเมล็ดคะน้าทะเลครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ